สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาแรงปฏิกิริยาของคานกันนะคะ โดยจะมีจุด support บนคานเนี่ย จะใช้หลักการคำนวณแบบ Superposition และสูตรของอาจารย์ดอนนะคะ ในการคำนวณด้วยมือค่ะ และจะนำผลการคำนวณที่ได้เนี่ยมาเปรียบเทียบกับโปรแกรม Civil Beam ค่ะ จากโจทย์นะคะ จะมีแรงทั้งหมด สาม ช่วงค่ะ และจะมีจุด support ทั้งหมด สอง จุด คำนวณด้วยหลักการ Superposition นะคะ โดยเราจะหา เอ วาย นะคะ โดยเราอ้างอิงจากจุด บี วาย ค่ะ ถ้าเราหา เอ วาย เนี่ย เราจะอ้างอิงจุดของ บี วาย นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เอ วาย เท่ากับหนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนแปด มาจาก แปด นี่ก็คือระยะของ เอ วาย ไป บี วาย นะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนแปด คูณกับหนึ่งคูณเก้า บวกกับ หกจุดเจ็ดห้า หกจุดเจ็ดห้า เนี่ย มาจาก เอ่อ แรงในช่วงระยะที่สองนะคะ ก็คือเป็นแรงกระจายค่ะ แล้วก็คูณกับ ห้าจุดเจ็ดห้า บวกกับ สามจุดห้า คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกจุดเจ็ดสี่สอง ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราหา บี วาย เนี่ย เราจะอ้างอิงจากจุด เอ วาย นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนแปด คูณกับ หนึ่งคูณลบหนึ่ง บวกกับ หกจุดเจ็ดห้า คูณกับ สองจุดสองห้า บวกกับ สามจุดห้า คูณกับ หกจุดสองห้า นะคะ จะได้เท่ากับ สี่จุดห้าศูนย์แปด ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะมาคำนวณเปรียบเทียบกับโปรแกรม Civil Beam กันค่ะ จากตรงนี้นะคะ รูปแบบของคานเนี่ย เราจะเป็นปลายยื่นด้านซ้าย ช่วงของคานนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งช่วงค่ะ ไม่รวมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นแปดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาหาปลายยื่นตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง เพราะว่าเราจะเป็นศูนย์ก็คือมันจะอยู่ช่วงปลายตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็มาหาแรงของช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะของเราก็จะมีสองช่วง ก็ใส่เป็นสองไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็น สี่จุดห้า นะคะ จากที่เราหามาเมื่อกี้ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมค่ะ เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง ก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันค่ะ ส่วน ซี หนึ่ง ก็จะเป็น สามจุดห้า ค่ะ ยู หนึ่ง ของเราก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ ส่วน ยู สอง ก็จะเป็นหนึ่งค่ะ ลง เราได้ระยะที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใช้โปรแกรมในการคำนวณเลยค่ะ วิเคราะห์คานนะคะ อันนี้เราจะได้นะคะ จากที่เราคำนวณด้วยโปรแกรมนะคะ คือจะเป็นโปรแกรมที่สะดวกรวดเร็วกว่าที่เราคำนวณด้วยมือนะคะ ก็คือจะได้ค่าที่ไวกว่าการคำนวณด้วยมือค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ